I was busy thinking.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ วันนี้จะมา
ค่ะผู้โดยสารโปรดทราบนะคะ ขณะนี้นะคะขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะผู้โดยสารสามารถมาซื้อตั๋วได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วค่ะ
ฟังก่อนนะครับฟังก่อน เราจะไป รถไฟนำเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ วิธีมาตรงสถานีที่เป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะง่ายที่สุดครับ ข้างหลังผมเป็นนี่ครับสถานี ผมก็นั่งรอรถอยู่ คือรถมันจะมาถึงที่สถานีประมาณ 10 โมงครับ แต่ว่าวันนี้มีการล่าช้าก็เป็น 40 นาทีนะครับ ใครที่อยู่โซนนี้เอารถมาจอดที่เขื่อนป่าสักจะสะดวกที่สุดครับ แล้วก็รอขึ้นรถนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยว รถไฟอะไรนะ รถไฟกลางน้ำ
อันนี้
นะครับ อันนี้คือตั๋ว 60 บาทนะครับ
60 บาท
ต่อ1คนไปกลับนะครับ
รวมถึงเด็กด้วย60 บาท
เด็กด้วยนะครับ มันจะแวะที่กลางน้ำแล้วก็ตลาดอะไรนะแม่
โคกสลุง โคกสลุง
แล้วก็โคกสลุงนะครับ
นี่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 ดู เห็นปะ
คือโปรโมชั่นกลางน้ำเนี่ย รถไฟกลางน้ำนี่จะมี ถึงแค่มกรานะครับ ตอนนี้คือวันนี้คือวันที่ 19 ใช่ไหม 19 ครับ วันนี้วันที่ 19 ธันวา ก็ยังเหลืออีก 1 เดือนนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปแล้วก็ตัดสินใจได้เลยครับ มาเถอะ
อืม
นะครับ
เมื่อกี้น่าจะเห็นอยู่นะ
เห็นครับ เห็นครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ไปดูที่นู่นเลยแล้วกันนะครับ มันมีของขายครับ นี่ครับ ของขายข้างๆทางนะครับ
นี่ของจริง
ช่วงนี้ก็ตอน 10 โมงกว่าครับ แดดเริ่มร้อนแล้ว นี่ครับ บรรยากาศ ไป
แกก็จะดูว่าคนไหน
ตอนนี้รถกำลังมาครับ เรากำลังไปดักรอขึ้น รถไฟนะครับ เขาวันนี้ฟรีอยู่ประมาณ8นะ 8อะไรนะ
8 ตู้
8ตู้นะครับ
ไม่ได้ฟรีค่าโดยสารนะจ๊ะให้ขึ้นยืน
8ตู้ครับ 8 ตู้ เพราะว่าตู้มันจะอยู่ท้ายๆครับ พี่เขาให้มาอยู่ท้ายๆ
ด้านหน้า
อันนี้คือหน้าใช่ไหม
อันนี้คือหน้า
อ๋อหน้าครับ
1 ถึง 8คือตู้ยืน
ตู้ยืน
แล้วส่วนอื่นๆมันจะเป็นตู้ที่มาจากหัวลำโพงแล้วก็เป็นตู้ที่เขาเหมามาเราไม่ขึ้นไม่ได้
1 ถึง 8 เขาจองมาแล้วครับ เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว
ถ้าใครอยากจะแบบว่าขึ้นมาแล้วได้นั่งสบายๆก็ต้องไปขึ้นที่หัวลำโพง
ครับ
เมื่อกี้สอบถามกับพี่ที่กะของการรถไฟเขา
หัวลำโพงนะจ๊ะ ได้นั่งแน่นอน
แต่ว่าถ้าซื้อจากหัวลำโพงไม่ได้นั่งเป็นแอร์นะ ก็ได้นั่งแต่ว่าเป็นแบบโบกี้ธรรมดาแต่ถ้าจะเป็นแบบแอร์ก็ต้องมีเป็นเหมือนตู้เหมาพิเศษมา
เมื่อกี้พี่เขาพูดอยู่เขาเหมา แน่นอนครับเราซื้อตั๋วยืนครับ <laughs> เราต้องยืน แม่ผมได้นั่งนะครับ
ถ้าอยากจะนั่งไปขึ้นหัวลำโพงจ้ะ
ไปแล้ว รถจอดแล้วครับจอดริมน้ำครับ
นี่แผนกล้องไปเลยสวยมาก
เดี๋ยวจะเป็นเรนวายแล้วกันปึ๊บมา
อะไรที่ไม่จำเป็นเอาไว้บน
มุมนี้สวยมาก สวยครับสวย จับหน่อย อ๋อเออข้างหน้าหัวรถจักรนี่จะ นี่ครับมุมนี้สวยสดงดงามนะครับนี่ แค่วิดีโอขนาดนี้นะครับเดี๋ยวลองเป็นภาพนิ่ง
ความจริงจากกันเจอกัน
เนี่ยมุมนี้เราจะเห็นหางครับนี่โอ้โห เยอะมาก สวยเชียว 10 นาทีนะครับเราแวะโคกสลุงครับไป เดี๋ยวมันมีของขายครับไปคุณยุ้ยพาไปดูมีอะไรกิน
เดี๋ยวใส่แมสด้วยคนเยอะ ก็ข้างทางก็เป็นชาวบ้านมาขายของนะคะ ก็จะมีน้ำมีของกิน
อ่ะไปเลย
เอาไหมเม็ดทานตะวัน
ไป
ไป มีผักอะไรแบบนี้ค่ะชาวบ้านเอามาขาย เมื่อกี้เราเห็นน้ำมัลเบอรี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้จะเหลือหรือเปล่า
ครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าคลิปนี้ใช้ iPhone 12 Pro ผมถ่ายนะ แล้วก็ ไมค์กล้องทั้งนั้นเลยครับ ไม่ได้เอาไมค์ต่อแยกมา นี่ก็เป็น ส่วนหัวแล้ว ตรงนู้นมีอีกหน่อยหนึ่งมั้ง นะครับ ก็มีห้องน้ำนะครับ2ห้อง แต่วันนี้คนเยอะครับ เราใช้ iPhone 12 Pro นะครับ ถ่ายแล้วก็ไมค์กล้องเลย ถือมือล้วนๆเลย นะครับ ห้องน้ำอาจจะต้องต่อแถวนะครับ มีแค่2ห้องนะครับ นี่มาส่วนหัวแล้ว นะครับ แต่ว่าขอความร่วมมือครับใส่แมส ให้เรียบร้อย ของขายเยอะอยู่ครับ เป็นกลุ่ม ชาวบ้านครับ นี่ครับ ก็มี แก๊งสาวๆ พี่ๆสวครับแล้วก็ มาถ่ายรูปกัน หลังจากที่ถึงโคกสลุงครับ ก็จบทริปแค่นั้นครับ แล้วก็รถก็จะเปลี่ยนหัวแล้วก็กลับไปทางเดิมนะครับ ก็จะผ่าน ลอยน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปที่เขื่อนป่าสักนะครับ แล้วก็จบทริปของเรานะครับ ส่วนคนที่มาจากกทมนะครับเขาก็นั่งรถกลับนะครับ โอเคครับทริปนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ